สวัสดีค่ะ สุนันท์ก็จะอยากถามเพื่อนๆนะคะว่าใครมีเลขเด็ดกันหรือยังหรือว่าที่ไปมองหาเลขเด็ดพอเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาดูเลขเด็ดช่อง Sunan Channel กันนะคะ ว่าพอมีเลขเด็ดให้เราสนใจกันบ้างไหมคะ ยังไงก็ฝากไว้พอเป็นแนวทางนะคะ อย่าไปงมงายมากนะคะ เลขเด็ดพวกนี้นะคะ แต่เราก็พยายามไปหามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ ก็มาทางนี้ได้เลยนะคะ ลองดูนะคะว่า เลขเด็ดงวดนี้จะเข้าตาท่านผู้ชมไหมคะ ยังไงก็ฝากเลขเด็ดพอเป็นแนวทางไว้ด้วยนะคะ งวดหน้าเราก็จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ